เอาละครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่วงของกินเพื่ออยู่นะครับ ซึ่งห่างหายไปนานมากนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรกินกันนะครับ เปิดไฟแป๊บหนึ่ง <laughs> ลืมเปิดไฟอ่ะซึ่งวันนี้กลับมาแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับเมนูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ by หยกนะครับเห็นในกล้องไม่เห็นอยู่เนาะนะครับ ก็นี่ครับมีวิธีทำทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5นะครับจะอ่านให้ฟังแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีที่1นะครับใส่น้ำเปล่า 500-600 มิลลิลิตรลงในหม้อต้มนะครับ ซึ่งน้ำก็เตรียมไว้แล้วครับ ก็ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ600นะครับนะ ขั้นตอนที่2นะครับเมื่อน้ำเดือดใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงในหม้อนะครับนี่ก็นะครับเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นเล็กนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ต้มประมาณ 2-3 นาทีนะครับหากมีเนื้อสัตว์หรืออื่นๆนะครับสามารถใส่ลงไปได้นะครับก็ไม่มีอะไรใส่นะครับก็มีอยู่ เนี่ยแหละของมันนี่แหละอันนี้นี่น่าจะเป็นกระเทียมหรือเปล่า น่าจะกระเทียมน่าจะกระเทียมนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับใส่ผงปรุงรสเยอะหรือน้อยตามชอบก็เดี๋ยวเราจะซัดใส่ไปหมดเลยแล้วกันนะครับกินแบบแซ่บๆนะครับนี่ครับนะครับ ขั้นตอนที่5นะครับก็เทก๋วยเตี๋ยวลงในถ้วยนะครับใส่พริกกระเทียมเจียวตามชอบ อ๋อพริกกระเทียมเจียวพริกกระเทียมเจียว เครื่องปรุงเครื่องปรุงน่าจะเป็นซองสีเงินมั้งผมว่านะ อ่ะโอเคก็ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะครับดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ by หยกนะครับหยกนะครับหยกนะ อ่ะก่อนอื่นเลยครับเติมน้ำก่อนนะครับเนาะ เติมไปเลยนะครับก็เตรียมมาทั้งหมดอย่างที่เห็นนะครับเกือบจะ600มิลลิลิตรนะครับ หมดเกลี้ยงนะครับเราเปิดไฟจ้า ระหว่างเปิดไฟนี้เราก็แกะเส้นก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่านะครับ มีดหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับเส้นครับเส้นได้มาประมาณเท่านี้นะครับ ก็จะมีนี่น่าจะเป็นเครื่องปรุงเป็นน้ำเพราะที่เป็นน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็น อ๋อนี่ก็เครื่องปรุงอีกอันหนึ่งนะครับนะแล้วก็ พริกกระเทียมเจียวแล้วก็อันนี้ เหมือนกากหมูหรือหมูยอสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ อ่ะก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนเนาะ ก็ ออกมา <laughs> เขาบอกรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะโอเคก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเตรียมถ้วยเตรียมอะไรก่อนแล้วกันเนาะ ถ้วยกับถ้วยนะครับ เอาเครื่องปรุงวางตรงนี้แล้วกัน นี่อาจจะชนกล้องเล็กน้อยนะครับเอาแล้วแกะเส้นก่อน เส้นครับเส้น ก็ใช้ได้นะหอมๆอยู่ ใส่ถ้วยเสร็จก็ได้ประมาณนี้ มันก็น่าจะประมาณสัก1อิ่มนะผมว่านะถ้วยหนึ่งนะครับ อ๋อ ต้องใช้ ตะหลิวทัพพีตะหลิว นี่ครับเดี๋ยวต้องไปเช็ดแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมา ระหว่างอัดก็ข้ามไปข้ามมาอัดแบบเรียวๆครับไม่มีตัดตอนนี้นะครับ อาจจะตัดเล็กๆน้อยๆเผื่อน้ำไม่เดือดสักที <laughs> ก็เช็ดให้มันสะอาดซะหน่อยนะครับเนี่ยจะได้มาคนได้นะครับ อะไรมาหน้าบ้านอะไรเนี่ยตีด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  ไม่ได้ใช้นานอุปกรณ์เพื่อ เครื่องทำครัว บอกแล้วไม่ค่อยได้ทำครัวเลย วางด้วยระบบนี้เป็นไงล่ะ <laughs> จะชนสายชนะร่วงทีเดียวนะผมว่า อ่ะโอเคก็ ยังไงนะรอน้ำเดือดใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราต้มเส้นประมาณ 2-3 นาทีนะครับ จับเวลายังไงเนี่ยไม่มีเวลาจับนะครับ ก็ดูเอาเส้นมาแบบสวยๆแล้วกันเนาะพอเส้นสวยๆเสร็จปุ๊บก็ใส่ ผงปรุงรสนะครับนะ ผงปรุงรสอันนี้จะเป็น ผงนะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำนะ ก็ยังแปลกใจอยู่มันเหมือนมันต่างกันตรงไหนนะ อันนี้คงเป็นเลือดมั้งเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องมีเลือดนะก็น่าจะเป็นเลือด <laughs> นะก็ นะเพราะว่าตอนสุดท้ายแล้วยังไงเราต้องใส่ตัวนี้นะครับสุดท้ายต้องใส่ตัวนี้ พริกกับกระเทียมเจียวส่วนไอ้เจ้านี่เนี่ยยังงงคืออะไร มันคืออะไรวะ มันบอกส่วนประกอบมีเส้นมีผงชูรสซอสปรุงรสพริกกระเทียมเจียวแล้วนี่คืออะไรเครื่องเคียงเหรอ สันนิษฐานว่าน่าเป็นหมูเหรอ เดี๋ยวเราใส่ตอน ไหนดีวะ คืออย่างวะ แกะดมดีกว่าผมถ้าไม่แน่ใจตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้คืออะไรนะ แกะดมเนี่ย คืออะไรอ่ะ มันเป็นหมูยออบแห้งครับตัวนี้ หมูยออบแห้ง ลองชิมดูก่อนชิมดูก่อน กินได้เลยกินได้เลย เดี๋ยวเอาไว้โรยตอนสุดท้ายดีกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันคือยังไงนะตัวนี้ เดี๋ยวไว้โรยตอนสุดท้ายแล้วกันนะครับงงยอมรับว่างงนะครับ นะก็ น้ำเริ่มเดือดละนะครับ ต้องต้มเส้นประมาณ 2-3 นาทีใช่ไหม โอ้ย ดูแล้วดูอีกครับก๋วยเตี๋ยวเรือ By หยกนะครับนี่ครับหยก ราคา35 บาทนะครับ มีสแกน QR code ได้ครับสแกนเลยสแกน เงียบเนี่ยสแกนให้ปรับโฟกัสให้สแกนได้เนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ไปโฟกัสที่หม้อต่อ <laughs> โอเคตอนนี้น้ำเดือดละเราก็จะต้มเส้นประมาณ 2-3 นาทีแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ใส่เลย ลงไปนะครับ ก็อาจจะไปถึง 2-3 นาทีก็ได้ผมว่าเอาแบบให้เส้นมาดูแบบ พอดีพอดีแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงแล้วกันเนาะ สงสัยน้ำจะเยอะนะเนี่ย เครื่องปรุงตรงนี้ก็เดี๋ยวใส่เป็นน้ำก่อนละกันแล้วเดี๋ยวผงใส่อันนี้ใส่เป็นผงทีหลังนะครับเดี๋ยวผงใส่ทีหลังเดี๋ยวใส่น้ำก่อนใส่รุ่นน้ำก่อน ต้มๆกันไปนะครับ จริงๆอย่าใส่เครื่องปรุงเลยนะมันแบบเผื่อจะได้เข้าเส้นไง จะดีไหม <laughs> ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวเราทำตามสูตรเขาก่อนดีกว่าเนาะ 2-3 นาทีใช่ไหม โอเค เส้นก็เริ่มอ่อนนุ่มลงมาเล็กน้อยแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวขอไปเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนเนาะเก็บกระติกน้ำก่อน จะได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งผ่านหน้าบ้านเนาะขายไอติมครับไอติม ผมว่าน้ำเยอะไปนะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครั้งแรกครั้งแรกนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปก็ทำให้น้อยลงใส่น้ำให้น้อยลงเนาะ นี่เริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้ กี่นาทีแล้วเนี่ย จริงๆเวลาโทรศัพท์ก็มีนะลืมดูนะครับอัดอยู่เนี่ย อ่ะผมว่าพอใจเรื่องเส้นพอเริ่มพอใจละ นะครับก็เริ่มแข็งๆ เริ่มอ่อนๆละนิ่มๆละ เส้นประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะครับ อีกนิดแล้วกันนิดนิดขออีกสัก30 วิแล้วกันนะ30 วิ ต้มไป30 วิ คือจะไม่คนก็ไม่ได้กลัวมันติดกระทะ เพราะเมื่อกี้ลองคนๆดูติดกระทะเหมือนกันนะนี่นะเห็นไหมเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วนะครับ30วิ30วิโอเคได้ยังได้ยัง ได้ยังได้ยังยัง <laughs> อ่ะโอเคแล้วเติม เครื่องปรุงครับเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำมาดูกันจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นสีแดงๆเป็นเลือดเลยหรือเปล่านะครับนะ มันต้องใช่แหละมันต้องใส่ตรงตอนนี้แหละไม่น่าใส่ตอนอื่นนะผมว่านะ โอ้นี่ไงเห็นไหม มาเป็นเลือดเลย ครับ คนนิดหนึ่ง นะครับ อ๋อได้กินแล้วได้กินแล้ว โอเคแล้วก็ใส่เครื่องปรุงซองเล็กนะครับซองเล็ก ใส่ไปเลยเนื้อปรุง กลิ่นมันข้าวคั่วเลย นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับน้ำตกมาแล้วจ้ะ นะครับ ว้าวสวยงามสวยงามนะครับ แล้วทำไงต่อวะ เทก๋วยเตี๋ยวลงในถ้วยเราต้องเทลงในถ้วยก่อนแล้วค่อยเติมพริกนะครับ นี่ครับสวยสวยสวยเดี๋ยวขอคนไปอีกนิดนึงแล้วกันให้มันแบบเครื่องปรุงมันละลายชัวร์ครับ โหเหมือนน้ำตกเลยเหมือนน้ำตกนะครับ ไม่ใช่น้ำตกสิเตี๋ยวเรือก็เตี๋ยวเรือแต่ก็เตี๋ยวเรือก็น้ำตกไม่ใช่เหรอ แต่ไม่ได้ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน เพราะก๋วยเตี๋ยวเรือจะเน้นเผ็ดๆนะครับ อ่ะพอใจละผมปิดไฟละ เตรียมตัวตักใส่ถ้วยกินกันดีกว่าครับปิดไฟก่อนนะ เพื่อความแน่ใจเราถอดปลั๊กไว้หมดเลยครับปลอดภัยครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยครับตักใส่ถ้วย ผมว่าผมควรจะใช้ส้อม ไม่ทันละ นะครับ ก็ได้มา1ถ้วยเห็นไหมครับแน่หนึ่งอิ่มหนึ่งอิ่มคือถ้าใส่ผักใส่หมูอ่ะมันจะพอดีเลยผมว่านะ แต่นี่คือเราไม่มีอะไรเลยไงนะครับ เดี๋ยวนะตักก่อนเนาะ จริงๆไม่ควรใช้ส้อมจริงนะ ชืบ ชืบ ชืบโอเค แป๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้แทนนะครับเดี๋ยวหาถ้วยหาช้อนก่อน ตรงนี้แทนนะครับนี่ครับน้ำจะข้นๆเล็กน้อยครับเพราะมันเป็นแป้งเนาะต้มออกมานะครับ อุ้ยจ่อจ่อจะล่วงจะล่วงเดี๋ยวนะขยับขยับหามุมหามุมนะครับ โอเค โฟกัสได้ไหมโฟกัสได้ไหม โอเค ก็เติมพริกนะครับเติมพริกเติมกระเทียมเจียวตามชอบนะครับทีแรกว่าจะเติมหมดแต่เปลี่ยนใจละรู้สึกมันจะเยอะเกิน อุ๊ยร่วง ขอเติมเอาแค่พอดีพอดีแล้วกันนะกลัวจะกินไม่ไหวนะครับ เอาสักเท่านี้แล้วกันเหลือสักครึ่งหนึ่งครับอ๋อเดี๋ยวเติมอันนี้ด้วยหมูยอไม่รู้มันกันใส่ตอนไหนใส่ตอนนี้แหละ คือมันไม่ได้บอกไงใส่ตอนไหนไงผมใส่ตอนนี้แล้วกันนะครับ ส่วนกระเทียมเจียวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ใส่หมดแน่นอน กระเทียมเจียว นะครับ ใส่หมดนี่เลยนี่ครับนี่ เป็นไงล่ะดูน่ากินหรือเปล่านะครับคนคนคน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ กลิ่น <laughs> พริกแรงมาก นี่ขนาดใส่ไปไม่เยอะนะเนี่ยใส่ไปครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งเกือบครึ่ง นี่เส้นเหนียวนุ่มครับผมรู้สึกได้เลยแบบ จับดูเนี่ย ไม่ใช่จับสับอีกตักเนี่ยเส้นเหนียวนุ่มมากมา ลองชิมรสชาติกันดูครับจะเป็นยังไง ใช้ได้ใช้ได้อร่อยอร่อย พริกอ่ะพริกไม่เผ็ดจี๊ดขึ้นมานะมันไม่เผ็ดจี๊ดนะแต่ว่ามันจะเผ็ดร้อนอยู่ข้างในอ่ะ มันจะค่อยๆเผ็ดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ อ่ะพอทิ้ง <laughs> พอละ คือพริกไม่ได้เผ็ดแบบ ไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกขี้หนูอ่ะ แบบเหมือนพริกป่นอ่ะไม่ใช่มันจะพริกป่นมันจะเผ็ดแบบจิ้มปุ๊บติดลิ้นขึ้นมาเลยใช่ไหมแต่เนี่ยไม่ใช่ มันจะค่อยๆเผ็ดร้อนขึ้นมาครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ นี่แหละก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละก๋วยเตี๋ยวเรือ คือถ้าใส่ผักนะ ใส่ผักหรือหมูจริงๆเข้าไปด้วยนะ ผมมันใช่เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเส้นกันดูครับจะเป็นยังไงนะครับ ม้วนเป็นสปาเกตตี้เลย น่าจะร้อนนะเนี่ย อ๋อ เฮ้ย เจ๋งครับเจ๋ง <coughs> โอ้ยเหนียวนุ่มอ่ะ เหนียวนุ่มเหมือนแบบ เพิ่งออกมาจากร้านเลยอ่ะเหมือนเส้นสดๆเลยอ่ะไม่เหมือนเส้นที่แบบแห้งๆแล้วมาต้มเลยครับใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ โอเคครับก็นี่ครับให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ By หยกครับอร่อยครับ ใช้ได้เลยครับใครสนใจก็เดี๋ยวลองย้อนไปดูที่ ไลน์ที่ผม ถ่ายไปให้แล้วกันนะเราไปลองสแกนแล้วก็ลองสั่งดูเลยครับใช้ได้ผมว่าโอเคเลยใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมนะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็อยู่กันยาวๆนะครับไม่ได้ตัดอะไรเลยเนาะก็ ทำแต่ต้นจนจบอร่อยนะครับแต่จะให้ดูจนกินหมดก็ยังไงอยู่นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมต้องไปรีบกินดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะ เย็นซะก่อนนะครับนะ สักคำหนึ่ง หมูยอก็ใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้กินเพื่ออยู่นะครับก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เหมือนลืมปรับโฟกัสให้เมื่อกี้ โอเคไปจริงแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ